สาพงอายุ55บ้านหนองสะพังเมืองไสบดีเขตสวรรณเขตอ่าพยาน3คนเนาะนี่เนาะอ่าเฒ่าสดีอายุ26ปีบ้านคกใหญ่เมืองอุทุมพรเขตสวรรณเขตข้าพเจ้าคือทางเจ้าอีกบ่อ่เท่าโคผู้เวียง้าทีดายังก็ลัตนาวงอัตนาวงอายุ55 ສัญชาติลาวเนาะอ่าหน่วย6อ่าบ้านหนองสะพังเมืองอ่าไซบุรีแขวงสวรรณเขตเบนี้น่ะคือเออพาเป็นควออฮอาาอา มืจับนี้บมืแรกมือรด้จจัเดียวไ้เนาะต้องสองโตสองแอนเนเอสเงซสร้างซะจับโอ้เนหัไมีอีได้ปัมือสบบจับแบบตัดเมน chấp cam chụp chụp lấy vào xí chụp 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 nhau chụp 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 nó là hang <tiếng> nó rồi ับสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่นอ FC, ้องเอฟซีมืดสุขูสู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทจะฟังลาวเนาะฟังไทยต่างๆประเทศกายินดีต้อนรับทานขา่าวสาู่ซองเปล่าซาลีซาเนลอีกแล้วพี่น,อน้อยเนาะฮะพี่น้องเนาะว่าทั้งพุดธว่าัฒน์ที่กามาแต่ฮนะจำกาเนาะเป็นชกขีปัญญาเนาะในการซื้อดอกซื้อดินเนาะพี่น้องเนาะให้บอลสิงพี่น้องเนานะฮะเมื่อนี้ก็แสดงความยินดีนะับ่าลซิงพี่น้องเนาะ พอดีว่าทางเฮากิดซีข่าไปจ่ายเนาะค่าดินพี่น้องเนาะให้กับถ้าพอแล้วเนาะเจ้าของที่ดินเดี๋ยวพี Jamie, ่น้องไอ้เนาะเดี๋ยพี่น้องไอ้เนาะไปกันเลยพี่น้องเนาะบ่าอะไรกันมันจะจะยาวเอาพี่น้องไอ้เนาะไปกันเลยพี่น้องไอ้เนาะโอ้มาโบท่านติดอน้องข่อยเนาะสบายดีเด้อเอยมาโบท่านยอดดีเพย์ใหม่ได้บ้างนี่ปรจิตดีเพย์ใหม่ได้บ้างขอมาโบท่านเลย อาชําอนชันั่งนั่งนั่งิมละันั่งเ่อะนังเสริมนั่งเสร่มพานุอนังเ่มอหาสิบสาปีโดยบ้านหนองสะพังเมืองไสบุรีแขวงสันนเขตอืพานที่สองเท่าเท่าพงบ่อ่าเท่าพุงอหาิบห้าบ้านอ่าหนองสะพังเมืองไทรบุรีแขวงสันาเขต อ่าพญาน3คนเนาะนี่เนาะอ่าเฒาวสดีอายุ26ปีบ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพรเขงสมนเขตข้าพเจ้าคือทางเจ้าอีกบ่อ่าวที่บ่ผู้เวียงของที่อ่ารัฐาอรัตนาวงอ๋อรัตนาวงง5อ่าสัญชาติลาวเนาะอ่าหน่วย6อ่าบ้านหนองสะพังเมือง อ่าไซบูรีแข็งสวนนาเขตเมืองสงครับบัดนี้น่ะคือสิได้อ่านอ่าพวงๆความยาวอ่าคงขึ้นเนาะโดยอ่าทิศเหนือติดกับเทาภูเวียงเนาะแม่นว่ายาวซาวอ่าทิศใต้ติดกับเทาภูเวียงอ่ายาวซาวบัดนี้ทิศตะวันออกอ่าติดกับอ่าหอมนั่นก็ ทางหอมทางหอมนี่ทางหอมอ๋อทางหอมทาอมอ่า15เนาะยาว15เนาะอ่าติตนตกิกับอ่าเท้าเวียงยาว15เนาะออกือเท้าเวียงรัตนวงศ์ขายให้แกาสิงเนาะบวกาคําแสนอ่ามีเท้า ชาวคำเสียนั้นาบนี่ที่ของชาวคำเสียนนี่นเอนาะใครทองคุณเนาะอายุห้าเจปีหน้ม่นเนาะต้องใจมากเลยเจ็ดปีเจ็้ชีพอแล้วอาชีพนี่อาชาวนาเฮานี่แหละเนาะบรรดูปัจจุบันบวกบวกกันได้โดย บานองสะพังม่อเซบูดีเป็่สมานาเโโดยก็คือสีประมาณนี้ได้เนาะด้วยซื้อในบ้านเนาะตัวนี้ไน้เนาะแม่บอกแม่และวรนจัการซื้อในบ้านเนาะทานคำขงเนาะรัตนะ บุ้มสาเนาะพี่น้องเดียวกันบ่คือโอ้พี่น้องลุงลูกอ่าลูกลุงบายไปกัแกจะจะจะใส้อรดง้าจะได้ขอตด้อเาบุมีจะยด้จัมือขึ้นบุ้มียจไปโทษได้หนเอาเตาลวันเอาสิ่งจำตามมือจำปูเฮ้ยมานจำอยู่บ่ามันเป็นเปรียนพี่ได้เนาะอนาคตในบ้านก็บอกสิก็คือกกะเนาะอวัดิดบ่ในบ้านเรา่อไป

ว่าเขาต่อกันเนาะสองคนเนใบซื้อขายเพราะว่าต้นนี้มันมันเป็นเป็นผู้หับมันโดยต้องได้จำจำตัวนี้กจบตัวนั้นเนาะคุณเจ้าปูยังตอนจำใช่ปใช่เอาใช่กันเนาะเอาใช่ใหกันป่เออปู่อัยครับดิเบ้องปู่ที่นาม่ใช่พญามนตรนครัวฮึ

จ่ายเงินให้ทั้งพ่อบาทนี่จะใบสองใบนี่อันเดียวกันได้เหมือนบ่นกับโบราณเดียวแต่หัวข้อมันมันก็ะจักสมัยกันแต่ว่าหัวข้อมันคนละย่าใบใบมอกกับมัสิดเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ใบยั่งยืนขายซื้อขายดินตัวนี้ใบมอกมัมนสสิสสองใบเนาะใบเยอะเยอะก็เจ้าซื้อมากนะอันนี้นะตัวนี้เอาชิมยังพันอ่านฮอดบวกกินหนี่งโต ราคานราคาเงินดินเง้น่เาเสนาต่อเลยราคาเงินน่ะคือเิ่นบ่ได้ห้ใส่เงินบาทบาทเงินกล่าเลเนให้คุณตามเลทของพื้นฐานบ้านนั้นราคาเงินน่ะเป็นถ้าเป็นเงินบาทน่ะห้าหมื่นสามพันตัวี้ตัวนี้น่ะสามสิบสี่ล้านกนาสิบพัน่าคุณนหก ห้าส่วนเดนบ้านนี้เในบ้านนี้ก็ที่ดินเป็นเงินบาทหมื่นสามห้ามื่นเอาทังเขาได้มอบเงินเนารวมรวมเงนเลยทังเอาซิอมาเงินมาลงมาาซิเงินนื่อดินเนาะ เช็ดก็เช็ดแล้วเราจบยกไได้เลยจ่ยม่ได้บานิโอ้บ่มีแล้วอโแล้ววะเงินมาก่สิ่งจ่ายเงินให้ทั้บหมดจายมากม้งก็ห่โม้ยบึงเอาบังม่วงทอโฮมก็ได้บ่นเปะกัมันคือจีบมีบ่นเป๊ะเนี่ยเอาจานตังแัดนู้น ใส่ช่องว่าอยู่ตัวนี้ใส่คันข้างนอเอามันมันกระบุขึ้นว่าเนาะใส่คันแล้รจังเจ้าจิตจดดเาะโดยูดเีอบานว่าตับางใหนึงเนาะต้อยเอาเอาวปยังพมกันมันกัดจังไรเส็จเสร็จทๆกันเนาะหยังดีเลยใส่เท่กับบานเป็นยังไงบ้างมือนี้เบอรเซ็นเบอร์เซ่นมา ตอนโน bon ้นทางเนี <Darwin> ่ว่ามีผมมาเอาอีกแล้วเค้ว่ามันเค้ามามันบเสยมานน่นยเสมันนี่อเอาอยู่้นนี่นสามหมื่นสามม่นเก้าแมนเนาะสามหม่นเก้าพันนับใช้เนบเนบกสี่จดเนาะเนหยัไปยัอีกเนาะโอ้ชมทบกันพี่นนองเนาะชมทบกันน้ำอยนะแต่ไมยื้ สี่หมื่นอันนั้นสี่หมื่นเลเกินแล้วอย่างเนาะสี่หมื่นเลยใจวเราเซ็นนะโอ้ยได้นำคืนอย่เี้อเคมาถอยได้ด้คืนีเลยเอามาเซ็นไปให้เจ้าโดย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 ใจอะไรเนาะเอาบอสิงครับตัวเดียวเติมบอเซ็นเติมบอเซ็นด้วยโดยโดยโด แต่อเซีกอมายงพอแล้วล้บาทยถือว่าสมทบกันโดยรวมทั้งเมดเป็นหามื่นสามหามื่นามมนสามบคนด้วอร์เซ็นด้นับเบอร์อีกจะรับผิชอบล้บาทีมเอเจ้าไดยผ่ายอคนด้วยอ้าบาทดัวังทงเจ้านี่คือเงินอ่าเนด้อีเสียงไก่อนปนบน่เดียวว่าตัวนี้จะนับจะกระโลแทนมันได้เพราะว่าจะจ้ายสิเนาะ ไอชิปละคัดเพราะว่ามันมันสมบแล้วเนาะฝั huh. ่งเรเขาหนักเงินแล้วจะคัดคัดหัวไวจังเห้วหัวหน่วยน่วยเป็นน่วยไปแล้วเนาะหรือว่ทางไทยเขาเบิ่งว่ะกันไปคัดหัวแลวเขาบคนล่าเคนเล่าไเนี่ยเป็นเรื่องคนล่าหนักกวขึ้นเมันนักไเยใช่เนาะเจมานเนาะเจมานวะ สี่ครึ่งันเด้อว่าเซนสี่ครึ่งหม่นคอยเด้อเจียมานนับันก่อนตัวนี้เก้าพันเนาะเอาั้นใส่เนาะเห็นหมื่นเนาะน่ะติวกันรวมกันเพื่อสีหอดเนาะสีแด่สีดินก็ได้ให้ทางพอเป็นสี่คืึ้นมึงอีกเนาะโดยนับว่าคูได้ทีทังนาโพแล้วนับไม้บหมน เบเียนเ้ต้องขวายชีมือว่าอนเมันเดอม่ชันนี่กันน้องขวายกันเอาจ้าขึ้นลายหมือสีชันนดหนึงครัหนึ่งสอนี่สามพเนาะดยหาหมื่นสาม้นาพันาถือขอเราจะว่า หาเมืนฝนใช่ป่ะที่แจ็คเนาะอันนี้ก็นัาจะไปให้ในบ้านนี่ยเด้อนี่แขัดคอกันเยอะเด้อไปเอาไปเอาเช่นว่าก่อนเด้อเลยเอาไว้ก่อนเด้อว่ารั์เออไ้ก่อนไว้ก่อนว่าจนเออติดไว้ก่อนเช่นนั่นพอบ้านเด้อยบ้านพอบ้านเช่นได้คนเช่นบ้านเออเมื่อถึงม้วนก็ถือว่าครบตามจำนวนเนาะโดยโดยให้ยทางพอเพ้นมอให้ทางคอยเลยกันซื้อันเด็ดขันเนาะ

เรือไปจักเนาะเรือทีชงเรือทีชงครับครับคำบคำพ่อละมิดไปเดาพ่อเด้อมือสั่นนะเด้อหยอกพันพี่น้องเนาะจำนีอพ่อสั่นน้ำลายได้เนี่นะลายตอนี่แหละขายเนาะโตน้ำซองเซตน้ำมือจิ้มแบบนั้นได้ไหมหน่อยบ้างเด้น้ำมือขายโอ้ยยังลายเนาะนี่มันดุกนี่มันน้ำจิ้มเลยนี่หน่อยบ้าจิ้มมันกวนนี่ดุกซิ้มกวนนี่วะ ใส่ยากแค่เตรียมใส่ตัวนี้มีใบย่ายี่สมสานกันได้ยี่สิบเหช้สมารสทก่เนาะให้กชี้ยากแนจัน้อยนนะเลยเนยตัวน้ำเงินเชี้ยากแน่จัน้อยเยับบึกบึกแล้วจนมันเลือกด้ได้สอไม่น้อยนี่สไวอแล้วก็ตัวนี้ ใบซาบาทเอซาบานี่รอยนึงอนึงแมออยแ้วกับาใส่เกาตัวนี้เป็นพันหนึงเลยอาครเาคเป็นใบเรือได้นี่เรือได้คณะเป็นใบมันมีมันมีใบเขียวน้ำเนาะด้วยไายูมให้ล้ไจเแแใจนะเราปรสิงจับใบแต่พอจับเงินแต่พอจบเงินเออโอเคแล้บ

ยังโมเสธบ่ยังโมกินข้าวเอ้าเนาะไข่ให้ทางบ่เสิยงนี่ขอบคุณทางผู้ใหญ่เพูนแม่เลยเพราะว่าผู้ใหญ่เพูนได้ช่วแต่หน้าเขาผู้เจ้าเดียวเนาะโดยเป็นเจ้าเป็นเจ้าไปแม่แม่ทั้งหลายนะเด้วโมเสิยงเด้อทางสบุดนี่มีอยู่หนึ่งหมื่นบาทฉันครบซื้อที่ให้เจ้าเป็นเงินของทางเอื้อยจูดี้เนาะอยู่ทางต่างประเทศ โดยไม่แต่อยากให้เจ้านั่นมเมื่อขอบบุณขอบคุณทางเอื้อจุดีแน่หรือว่าขอบขอบุขอบใจก็ได้เอาสั้นๆนะมเมือขึ้นมเมือขึ้นขอบมุกขอบใจไลายเด้อว้าวผมดูน่อยว้าว่าาลังเพิ่ขอบใจไดลายเด้อท่เอื้อจุีทางเอื้อจุีที่ชื่ออันชมทบพี่ให้บอสิงเนาะโดยว้าวดมว้าน้ำหลังเพิ่ลาเลยเนาะเรา ้วก <g binary> ็เฮาจให้เพิ่นขอบคุณขอบคุณที่เดียวเลยก็ได้เนาะเด้อก็ได้เนาะก็มีแต่ว่าทางสบูนเนาะขอขอบคุณขอบคุณทางเอ้ยจุดีหลายเด้อที่ให้ทางสบูนเป็นสะพานบุญให้ขอบคุมุขอบใจขอให้อยู่ดีมแฮงเนาะโยสาธุเนาะทางบ่แซต่อบัดนี้อ่าทางบ่แซก ไมีอยู่3ามทานเอออาว์เชน้ำ้างเนาะ้ามอีกานทั้งบสิงแล้ว่็เปลม่นกะขออิจิตขอบคุณขอบคุณแทนแล้วเนาะทังสบุ่กขอบขอบคุณขอบคุณทั้งเม่แล้วก็ทั้งอ้เทเนาะที่ว่าไวบ้างใจสบู่ให้เป็นสพานบุญไหลสมทบสือที่ดินให้ทั้งบอสิง ขอให้แม่กับอ้ายจึงยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงควบเจ็บยาได้ความไข่ยาไม่พัฒนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นาัฒนาเด้อสาธุสาธุเนาะเนาะทางโมแสงมานี่เนาะทางโมแสงกมีอยู่สามท่านบินหน้อยเนาะฐานที่หนึ่งกับแมนทางแม่เพชรเนาะโดยอฐานที่สองแมนทางอ่าแม่เค พอจีเนาะอ่า10,000ทนงเอยแลก็ทานที่3เอ้ย4ทาน4ทานที่ทานตื้บ่ได้ช่ซื้อแหน่คจดไว้นําใจก็ได้เนาะทานที่3เนาะอ่าทานที่3 4ทานเลเนาะโดยเป็นทานที่4ได้ะ เทยได้อยไไมก่อนหรืเบลแล้มูเมียด้แม่แม่พชรเนาะทานทานทานที่หนึ่งแม่พชรเนาะทนี่สองแม่แม่เคพอจีเนาะมือหนึ่งเนาะแล้วก็ที่ามแม่แม่วาสนาเนาะโดยที่สี่แม่แ่วานาเนาะแล้วก็ทานที่สี่แม่เปประสงค์ของน้ำเนาะโดย อันที่สามนั่นแม่ยูอิตเองเนาะผู้ชมทบมาหนึ่งร้อยแล้วกระเดียวกับหนึ่งร้อยหาซิบดอนพี่น้องเอลยเนาะแต่เป็นเงินบาทมาตามจำนวนนั่นแหละพี่น้องเอลยอันเพราะมันมันสมทบกันเนาะขอเกตี้ว่าใชเลยเราสมทบกันเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเลยเนาะโดยโดยโดยกัน อ่าคิดจะพานมาบวสิงกับแจ้งไว้ก่อนเด้่แล้วนะโดี๋ยวพระพอดีมันลืมม่นก็จดชื่อไว้และพุทธชดเชื่อว่าอ่าไว้นะแต่ว่าเอาไรย้อนมาเขาก็เขาก็แจ้งแจ้งไปเลยเนาะเดี๋ยวแจ้งว่าสิ่งเลยเนาะพระพุทธสีท่านเป็นอะไรเนาะโดยเอาขอทางบวสิงเองกะขอขอบคุณขอบคุณอ่าทุกท่านเดลยนอกจาอ่าร่วมเนาะสมทบเข้ามาซื้อที่ดินของทาง บาสิเนาะจนพ่อพี่น้องเอยกะขอให้ดีๆมีแห้งทุกท่านทุกคนเด้นอน้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดกะขอให้ได้สมบังรังปรารถนาเนาะขอให้มีแต่ความสุขความจเจริญสุขกายสุขใจเด้อเนาะอานุนม,มันคนยืนบุญนี่ว่าทั้งผู้ไักผู้ใหญ่เพื่อนได้ได้สั่งให้ข้างนี้เนาะก็ถือว่าเป็นข้างยิ่งใหญ่พี่น้องเอยกะขอให้ไังหอดไปถึงทั้ง ทุกท่านทุกคนเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะสาธุเนาะมาจิตบไนหนึ่งทั้งมาจีบซอ่ยหงเายเลยกินข้าวแล้วมาเออกินข้าวเนาะเต้นได้พี่น้องจริงจริงแล้วกัง ชื่อได้ยู่ป่ะเต้นเฮ้าเวดเฮ่นเต้นเเปลี่ยนเฮ้าดีใจเฮ้าดีใจแท่นวาสิงครัพี่น้องเนาะโดยโดยโดยแสดงความดีดีหนึ่งตัวนี้รับัใจัเซเด้าเโดยน่ิงว่าสุกินมาหนิเนาะแดงเนท่ไแงเนาะลุงเมียมา เติมวัสกินนรู้คาเลยวาชิที่กินบลงนดนเดิเนาะไดิดินดเดไได้ว่าสิดีใจยู่บดีใจยูมากบ่ที่ดน้เนาะมากเยู่เนาะมักสนใจว่าจังหวะมือเราบรินาะนจักมาทางบุบบุญจักมือเชานะ เคือเช้าเนี่ยแล้วค่ยพามาทางนี่แล้วแบมักสุดใจเราที่ฮึมมาสุดใจเลยเนาะโดยโสุดใจแล้วแล้วมันใกล้บอนเราโดยโดยดีบอนอยู่บอนเคยพักเคยเศร้าเนาะมารักษาเด้บอสิงได้บอสิงได้หเส้อหาผ้าหายังหรือว่าหายมาทางไอ้นี้เหรอคิดไปใช้กนตัวนี้อันี่นี่ยอ้นเนี่ยทาง ผู้ใหญ่เนาติดะทา่งมือเพชรมาคนบ่งไอ้ทางหมดใส่เก็บเมี่ยเราจัดน้ำเก็บใบเองมางงานแบนี้นะเก็บใ้สามที่ว่าเรามีหมงพักอาศัยพอเรียนเมือเฮียเนาะอ่าแล้วพอมันด้คิดเรื่องมือการอีกขั้นตอนหนึ่งอยู่ได้นนี่ะเดี๋ยนะอ้าวมันก็บชาว่าเรามีเลขสมุนุกัวของเราเองกันเ้ากล คืออยู่กับเราเองเลยกสิอ่ะนะอันนี้เรายังมีท่านในมีอันนี้เลยทุก่านในมีใบตรงนี้เลยโดยแสดงว่าคือให้ทั้งบมเสียนี้่แค่ใบก้อนเนาะเกใบก้อนนะโดยเก็บตัวนี้ใบก้อนเขาอยากจะจุดเอาไปถ่ายเอกสารไว้เยอะยันนาทียันถึงฝนเปียกถ่ายเอกสารครับเป๊ปปี้ไว้จักรสองสามใบบมเสียนี่เดี๋ยวโมเสจับมือไายไว้เนาะเจับไว้เนาะโดยอาซานจังได้กะมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จเนาะโดยเรื่องเอการซื้อดิน ได้ใบกันเป็นสื่อนไม่ได้ในี่เพภาษาไหวได้ี้เนาะที่แต่ว่ามึงไม่ตัวไปเขากะจังมามาทางมาแปลงเนาะง่ายง่ายองูของชาวาที่ได้บ่มีอย่างเดย นั้บไม่ยังตนไนไปที่ว่าพเสียนซื่อมาแล้รก็บ่ได้ใช่เพราะว่าเขาเตรียมเอาไว้นะอก็บ่เตรียมเอาไว้โอ้โอ้หสบายดีเนาะสบายดีสบายดีอ่ะเป็นองนอสลาบกันนี่กะทางเขากาซืดินดอนเนาะตอนาให้บอสงไปที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นรองนอ นะต่อจากนี้ก็ราติดตามนํากันเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าจะทานทีเนาะตอนบ่สิงพี่ะเฮาสิจัดแจงมื้อใดเนาะอ่าน่าสิเป็นมื้ออื่นพี่น้องเนาะแต่ว่านันก็สิได้มาลากันมาทางเนาะตําความสะอาดพี่น้องเนาะก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบขอบคุณทางผู้ักผู้ใหญ่เบทุกๆท่านเนาะทางอ่าายทานเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่ซื้ออ่าดินให้บ่สิงพี่น้อง่นอื่นก็ขอบขอบคุณเบทุกๆท่านเาทางผู้ักผู้ใหญ่ ใจดีเนาะคนหนึ่คอยแม่อยู่ดีมีเฮงอ่าและกับไอ้หลายหลายท่านเนาะหาอ,อยู่ดีมีเงฮงเว้ยทุกคู่ทุกคนเนะนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอม่วงพัฒนาเนาะ,ะด้วยว่าทีธุรกิจการงานใดๆก็ขคอจะเลือเล่อนละุกเรืองเนาะตลอดปีและตลอดไปเนะปไปเนาะน่าที่สำคัญเนาะของอายุหมั่นขนยืนเน,ะะนานะสะาธุพี่น,น้องจะลาฟินนี่ลำลาไปก่อนแล้วเนาะกราบคำบาสะบายดีสะบายดีพี่น้องเนาะ